ทีนี้คิดว่าเขาจะหยุดเขาไม่หยุดเขาบีบแกแตนแตนแล้วก็ผมก็เอ๊ะ ทำไมเขาไม่หยุดผมก็เร่งเขาวันนี้เร่งความเร็วส่ง เพื่อไล่เขาให้ทันอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเราตอนนั้นเราเราคิดไหมว่าคันนี้อันตรายแล้วเราต้องจัดการให้ได้แล้วอะไร
เออรู้สึกครับรู้สึกว่าเออนะ เขาขับอย่างนี้มันอันตรายอยู่แล้วครับเราเห็นแล้ว เอ่อด้วยด้วย ด้วยวิถีหลายๆครั้งที่เราเจออย่างนี้เราก็จะขับตามดูว่าเขาทำแบบไหนไปทำกับคันอื่นหรือไม่เราจะช่วยเหลือคันอื่นได้ยังไงเราก็เคยเอ่อคิดอย่างนี้ตลอด
เจตนาที่ขวางไว้เพราะว่าไปชนอีกคันหนึ่งตามที่เราเห็น
เออ อ่าใช่ครับทั้งๆที่เขาชนผมไปแล้วรอบหนึ่ง
คันสีสีสี
เอ่อเขาก็ไม่หยุดแล้วก็ไปชนอีกคันหนึ่งเขาก็ไม่หยุด ทีนี้ผมก็คือผมกวดมาตั้งแต่หน้าเขาชนผมแล้วตรงหน้าโลตัสนะครับ
มีบาดเจ็บอะไร
เอ่อเจ็บตรงข้อศอกเนี่ยครับเวลานี้เมื่อเมื่อคืนผมไม่รู้สึกแต่ว่าวันนี้
ปวด
รู้สึกปวดครับเพราะว่าเขาชนชนชนแรงมากชนหลายครั้งมาก
คุณลุงคะพอดีเนี่ยค่ะแม่ของคนที่ขับรถเก๋งเขาบอกว่าลูกเขาป่วยทางจิตเนี้ยค่ะเราเองกังวลไหมเพราะว่าเหมือนมาก่อเหตุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อ ก็เห็นเวลาเป็นข่าวก็ผู้ปกครองก็จะพูดอย่างนี้เขาก็หน้าอายุจะไม่น้อยนะครับเท่ากับที่ผมเห็นใน ในรูปที่ ฝ่ายสืบสวนเขาให้ดู เอ่อก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้น น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือมีอะไรเนี่ยผมผมคิดอย่างนั้นถ้าหากลำพังที่เขาเฉี่ยวชนเนี่ยเขาไม่น่าทำอย่างนี้ เขาน่าจะมียาเสพติดหรือว่ามึนเมาหรือว่าเสพยาสารเสพติดอะไรเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เขาพยายามจะหนีเอาตัวรอดให้ได้ไม่ยอมอยู่ในที่เกิดเหตุ
เราขับแท็กซี่มาประมาณกี่ปีเคยเจอคนหัวร้อนแรงขนาดนี้
เออเคยเจอครับเคยเจอแต่ก็ไม่เราไม่เราไม่ปะทะด้วย เราก็จะอธิบายเหตุผลเหมือนกับมอไซค์เขาก็เคยชนท้ายผมแล้วบอกว่าผมเป็นฝ่ายผิดผมก็บอกมันมันไม่ใช่นะคุณคุณเมาเวลานี้คุณเมาอยู่ คุณค่อยๆพูดกับผม นะครับชนแถวถนนรามคำแหงอะผมจอดรับผู้โดยสารจอดสนิทมากเลยแล้วก็ผู้โดยสารขึ้นมาขึ้นมานั่งแล้วนะครับเขามาชนชนแล้วเลือดมือเขาแบบเป็นแผลเยอะ เขาก็ลงมาโวยวายผมล็อกคอผมว่าหาว่าผมเนี่ยจอดรถกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้จะยังไงต่อจะกล้าขับ รถอีกไหมเพราะรถมันก็เสียหายหนักต้องยังไง
เออมันเป็นอาชีพผมที่ผมต้องผมต้องผมต้องขับครับผม เป็นอาชีพของผมโดยโดยสุจริตเลยถึงแม้ว่าทุกวันนี้แอป ก็ขับยากขึ้น นะครับเพราะว่าแท็กซี่จริงๆก็ หาน้อย ส่วนมากก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นอย่างเงี้ยต่อส่วนรวมแล้วก็เขาก็จะเหมารวมว่าแท็กซี่ไม่ดีแท็กซี่อย่างนั้นอย่างนี้แต่ผม ขับรถมาเนี่ยสามสิบกว่าปีไม่เคยไม่เคยทำอย่างนั้น ผมยืนยันว่าผม ไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้ นอกจาก การรับผู้โดยสารแล้วไม่เคยไปไปทะเลาะวิวาทอย่างนี้แล้วไม่เคยไปทำกับ ผู้โดยสารคนอื่นอย่างนี้
ประเมินแล้วความเสียหายประมาณเท่าไหร่
น่าน่าจะซ่อมแล้ว คงน่าจะเกินสองแสนนะครับเท่าเท่ากับที่เราดู
อยากได้คันใหม่เลย
เอ่ออยากได้คันใหม่ครับถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ ทางผู้ปกครองเขาหรือตัวเขารับผิดชอบในส่วนนี้เพราะรถผมอะ ผมขับมาเนี่ยเลี้ยงทั้งทั้งครอบครัวครับ ลูกแล้วก็หลาน แล้วก็หวังว่าเขาคงจะรับผิดชอบ
ถ้าถ้าเจอผู้ปกครอง อีกฝั่งหนึ่งจะบอกอะไร
เอ่อทางผู้ปกครองเขาควรจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้ครับควรจะดูแลและมีความรับผิดชอบกว่านี้อย่าอ้างว่า เอ่อ ลูกไม่ปกติ ลูกไม่ปกติคุณควรจะบำบัดบำบัดหรือว่าเอาไปรักษาครับไม่ใช่ปล่อยมาอยู่บนถนนอย่างนี้ครับมันอันตราย ลำพังกับผมคนเดียวก็ ก็พอสมควรแล้วเกิดถ้ามีผู้โดยสารแล้วครับ ผมก็ต้องรักรักษาทรัพย์สินของผมถ้าคุณชนอย่างนี้ผมก็ต้องตามกวดคุณครับเพื่อบล็อกคุณให้อยู่ ใช่ไหมครับ ในเวลานั้นผมก็ถ้ามีผู้โดยสารผมก็ต้องลืมคิดถึงผู้โดยสารไปแล้ว ผมต้องคิดถึงหน้าที่ของตัวเองที่จะ บล็อกคนทำกับผมอย่างนั้น ครับขอบคุณครับผม ครับ
อ่ะ
ครับ
คุณลุงเล่าเรื่องเลยค่ะจุดเริ่มต้นก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ครับ จุดเริ่มเริ่มต้นก็คือเขาชนฝั่งขวาผมตรงหน้าเทสโก้โลตัสอะครับ ชนแล้วเขาเขาหนีแล้วทีนี้ผมก็ขับ ตามเขาครับขับตามเขาก็เห็นเขาขับเร็วมากซิกแซกไปแล้วก็ ไปเบียด ไปขับเบียดกับแท็กซี่อีกคันหนึ่งตรงหน้า ไทยประกันชีวิตอะครับผม แล้วทีนี้ผมเห็นข้างหน้าไฟแดงมันขึ้นใช่ไหมครับเขาเริ่มจะไปไม่ได้แล้ว ผมก็เห็นว่าไฟแดงขึ้นตรงแยกเดอะสตรีทครับผม ผมก็เลยออกซ้ายไปแล้วก็เพื่อไปปาดข้างหน้าเพื่อจะบล็อกเขาให้อยู่ พอเขาออกตัวมาได้ผมบล็อกเขาอยู่แล้วคิดว่าเขาคงจะหยุดแต่เขาไม่หยุดเขาถอยรถมาแล้วก็ ชนผมสามครั้งด้านซ้ายแล้วก็ เห็นว่าเขาก็ถอยเขาไปอีกทีหนึ่งไกลๆอะครับเพื่อจะหนีออกทางขวาผมเลยถอยไปบล็อกเขาอีกครั้งแต่ว่าบล็อกไม่อยู่เขาชนผม ครั้งที่ ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า เอ่อแล้ว เขาก็ขับ เร่งความเร็วเอ่อมุ่งหน้าสู่อุโมงค์ไอ้ห้วยขวางอะครับผมผมก็ได้ได้ได้ ขับรถมาแล้วเพื่อมาแจ้งความที่สนห้วยขวางครับ
ก่อนที่มันจะเกิดการชนมีการขับรถปาดหน้าหรือมีบีบแตรสัญญาณอะไรก่อนหน้านี้ไหมคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ พอเขาชนเสร็จแล้วเนี่ยผมบีบแตรครับตอนไล่เขาเนี่ยบีบแตรอยู่ครับบีบแตรตลอดทางเลยครับ แล้วก็เห็นว่าเขา ด้วยอาการอะไรเนี่ยผมไม่ไม่สามารถมองทะลุได้แต่ว่าเห็นว่า เอ่อเขาขับรถด้วยความเร็วสูงมาก เอ่อผมก็พยายามจะบีบแตรและไล่ไปเพื่อขอความช่วยเหลือคนอื่นที่จะบล็อกรถเขาแต่ว่าไม่มีใครที่จะ บล็อกเขาได้เพราะว่าเขาขับรถเร็วมาก แล้วผมก็พอจังหวะไฟแดงเนี่ยผมแซงขึ้นไปได้แล้วผมก็ไปบล็อกเขา ข้างซ้ายเขาไว้หน้ารถเขาอะครับทีนี้ว่าเขาไม่หยุด เขาถอยรถมาชน ถอยแล้วถอยรถแล้วเดินหน้ามาชนสามครั้งฝั่งซ้ายผมนะครับแล้วก็ ทีนี้ เอ่อผมก็ตั้งสติว่าเอ๊ะอย่างนี้เขาคงจะชนผมเยอะแน่เลยทีนี้เขาไม่นั่นเขาถอยมาเพื่อจะหนี เห็นว่าถอยมาไกลเลยผมก็เลยถอยหลังตามเขาอะ
ตอนนั้น
บล็อกตรงกลาง
เราไม่กลัวเหรอคะคุณตอนนั้น
กลัวครับแต่ว่ามันมัน มันสัญชาตญาณของ เอ่อ ผม การเอาตัวรอดหรือไงไม่ไม่ทราบได้เหมือนกันแต่ว่ามันมันต้อง ต้องต้องบล็อกเขาให้อยู่คิดอย่างนั้นนะครับกลัวครับ
ได้มีการเปิดกระจกคุยกันหรืออะไรมีการ
ไม่มีครับไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยครับ ตอนที่ผมบล็อกเขาอยู่เนี่ยผมก็มองไม่ทะลุเพราะว่ากระจกของเขาอะติดฟิล์มทึบมาก ติดทึบทึบมากผมมองไม่ทะลุ คิดว่าเขาถอยไปแล้วเขาจะไปเลยยังไงแต่นี้เขาไม่เขาไม่ไปเขาขับรถชนเลยครับ
เราไม่กลัวอันตรายเหรอคะคุณเพราะว่าเขาถอยชนหลายครั้ง
เอ่อ เอ่อไม่ไม่ไม่กลัวเวลานั้นมันมันเป็น
กลัว
มันเป็นไม่รู้ว่ามีอะไรที่จะเสียมากกว่านี้แล้วครับนอกจากจะบล็อกเขาให้อยู่แค่นั้นเอง ไม่มีการผมไม่ได้ไปปาดหน้าเขาหรืออะไรเนี่ยไม่ไม่ได้พูดไม่ได้คุย
ไม่ได้ ไม่ได้กลัวว่าเขาจะมีอาวุธหรืออะไรเงี้ย
เออไม่ได้กลัวครับเวลานั้นไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะครับ คิดถึงแต่อย่างเดียวว่าเอ่อ ความเสียหายที่เขาทำกับเราเนี่ยมันเยอะมากเราไม่รู้ว่ามัน ถอยชนหลายครั้งนี่เราก็รู้ด้วยตัวเองว่ารถเราคงไปหมดแล้วยังไงเนี่ย
คือจังหวะแรกที่เขาเฉียดเราด้านขวาเนี่ยเขาอยู่เลนขวาสุด
ก็ เออผมอยู่เลนขวาสุดผมกำลังจะเปลี่ยนเส้นทางครับกำลังจะขยับเปลี่ยนเส้นทางอย่างเงี้ย
เข้าเลน
อ่าเพื่อเลนซ้ายทีนี้เขาลูดมาแล้วครับเขาชนปั้ง
มาฝั่งไหน
ชนฝั่งขวาฝั่งขวาท้ายหลังหลังเนี่ยครับชนแรงขึ้นมาลูดมาถึงถึงกระจกหน้า
ทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยครับ